สวัสดีครับคนดู วันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมครับบ๊อบบี้นิโม คือวันนี้ก็ผมได้สุ่มเซตโลกมานะครับ ตอนนี้เพื่อนก็ได้โดดร่มแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะแบกเขาได้หรือเปล่า หรือว่าจะให้เขาแบก อืม อาจจะตายบ้างอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็เล่นไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนาะ อืม เอาเป็นว่าไปดูกันในเกมเลยดีกว่า
ฉันกำลังถูกล่า
โอ้โหมาปุ๊บก็โดนล่าปั๊บเลยครับทุกคน ไอ้นี่แม่งจะเอากับผมหรือเปล่า เห็นแล้วอยู่ตรงนั้น แต่ว่าผมถอยแล้วผมถอยก่อนนะครับ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เพราะว่าถ้าเราอันนั้นเราน่าจะไม่ไหวมันนะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
รอเพื่อนมาเติมก่อน ถ้าเพื่อนจะมานะ เพื่อนน่าจะมาแหละ เพราะว่าเห็นดีดมาแล้ว โอเคเพื่อนมาแล้ว อ่า เล่นได้ทีนี้ เฮ้ยมันเปิดจุดด้วย หนีก่อน อยู่ไหน ไหนวะ เฮ้ย มันยิงอยู่ อ๋อ อยู่มุมนี้นี่เอง เอามาดิ นี่ เรียบร้อย หัวแตก เหลือเพื่อนมัน เพื่อนมันไม่รู้อยู่ไหน เอ่อ น่าจะอยู่อีกแมปหนึ่งหรือเปล่า ถามของก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาเพื่อนมันต่อนะ มันล่าเรา เราไม่ปล่อยแน่ แต่ว่าขอเอาของก่อนนะครับ
ไปตรงนั้น
อ๋อนี่อยู่ตรงนี้เอง โอเค ไปเอาเพื่อนมันต่อเลย อยู่ไหนเอ่ย ล่าแล้วก็ต้องออกมาดิครับ ล่าแล้วทำไมต้องแอบด้วยอ่ะ อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ในตู้นี้หรือเปล่าวะ เฮ้ย อือหือ เจ็บวะ มาดิ อยู่นี่ เอ้ย มันแดด เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไฟว่าไม่ติดครับทุกคน โอ้ แม่งเอ๋อจัด รับไม่ได้ ช็อตนี้รับไม่ได้ ดีนะที่เพื่อนตามมาเมื่อกี้เนี้ย ไม่งั้น ยัดสมอระให้แน่นอน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ขอบคุณกับเพื่อน มันมาอีกแล้วเพื่อน เพื่อน มันมาอีกแล้ว ขอพันยาก่อน ไม่พงไม่พันได้ไหม มึงมาจากไหนเนี่ย มันอยู่ไหนวะ อ้าว เพื่อนยิงตายเรียบร้อย
ไปที่คลังแสง
จะมาแบกเพื่อนหรือว่าให้เพื่อนแบกวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยมันมาอีกแล้ว อือไม่ดาว อือไม่ดาว อ้าว เพื่อนยิงดาวเรียบร้อยครับทุกคน โอ้โห ยิงไม่โดนสักเม็ดเลยเมื่อกี้เนี่ย ลองไม่ดาว
เก็บสี่ให้แดงๆช็อตนี้ต้องไฮไลท์
อยู่ไหนต่อวะ หมดเรียบร้อย เพื่อนมันหมดแล้ว หรือว่าตาล่ามันหมดแล้ววะ หรือยังไง อืม ตาล่าหมดแล้ว
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เปิดตู้ดีกว่า นี่ไง ไม่มี อ้าว ไม่มีกรงไม่มีเกาะอะไรเลยเนี่ย มีแต่เกาะสอง เฮ้ยแต่ว่าผมเฮ้ยโดนวิ่ง
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เนี่ยว่า บับ อยู่ตรงนี้นี่เองออกมาซะออกมา ไม่ออกว่ะ เฮ้ยมันออกฝั่งนู้นโอ้ยเพื่อนเปิดโคโน่นะเมื่อกี้เนี้ย เปิดโคโน่อะ นี่ นี่ เจ็บหนักเจ็บหนักเพื่อนโอ้ยเพื่อนจะยืนฟัน <coughs> ยืนพันยาตรงนั้นเลย นี่ไงร่วงอุ้ยจะตายเฮ้ย อือหือในนั้นก็เสือกจังเลย ใจเย็นครับน้อง ใจเย็นครับมามามาทุกเพื่อนก่อนมามา นี่ เกิดมาเกิดมา
Double kill.
สวย พวกนี้จ้า ไอตัวที่มันแอบยิงมันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเห็นละ เดี๋ยวหาที่แอบก่อนนะครับเดี๋ยวไอวอลหมดเอ้ยไอ้นี่อะไรนักหนา อะไรนักหนานี่ไงดาว อะไรนักหนา ยิงอยู่นั่นแหละ
มาดิหมด
Triple kill.
ให้เวลาหายใจบ้าง เฮ้ยไอ้นี่มาอีกแล้ว ไหนวะ อ๋อเห็นแล้ว ดู ไม่ดู โอ้โหสี่สิบ
ไม่พบเป้าหมายในระยะ
ตามอย่างเงี้ยตามน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยใช่ปะ น่าจะตัวสุดท้ายแล้วต้องตามอ่ะไม่ให้รอดแน่เนี่ย
เดี๋ยวไปไหน
เนี่ยอือหือไม่ดาว เฮ้ยโคตรเจ็บเมื่อกี้เนี้ยน่าจะเจ็ดสิบสองตามตูด นี่ อ่าพันยา นี่ไงเจ็บนี่แน่โอ้ยไม่โดนเฮ้ย ออกมา เฮ้ยไม่ดาวออกมาอีกนี่แน่เรียบร้อย อืมซ้ำไปเลย
Quadra kill.
ตี้ตึงงี้เอาลงไงวะ
นึกว่าจะหมดยังไม่หมดอยู่ อือหือ นึกว่าจะหมดแล้วเมื่อกี้เนี้ย โอ้ my god วงก็บีบแล้ว อยู่ไหนอะ ในวงน่าจะมีนั่นเนี่ย มันก็ต้องมีอยู่แล้ว <laughs> ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยไอ้นี่สองตัววิ่งด้วยกันเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่ก่อนเลยเนี่ยนี่ไงหัวแตกเรียบร้อย
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ซ้ำเลยไม่ให้ซุป นี่ซ้ำเลยไม่ให้ซุป
Dominating.
ไม่ให้ดึงด้วยอ่ะมาดิ ดันดุแม่ง เอ้ยจะได้อือหือ เรียบร้อยอ่ะ เพื่อนยิงเรียบร้อยเลยเมื่อกี้เนี่ย ร้อยกลายเป็นกล่องศพเรียบร้อย
ไปตรงนั้น
แชมป์ต้องมาแล้วเกมเนี้ยเนื่องจากไม่ได้แชมป์มาประมาณ สองสาม เกมแล้ว อืม ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน ไอ้นั่นไปไหน ไปไหน เจาะ นี่ไงหัวแตก มาเพื่อน
Unstoppable!
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เฮ้ย เพื่อนเปิดจุด นอกหมอกมี อ๋อ ตรงนั้นเอง นี่ไง เรียบร้อย
Rampage!
น่าจะลัดคิวมันนะเมื่อกี้เนี่ย อืม <laughs> แต่ว่าเรียบร้อยเลย เหลืออีกตัวหนึ่ง เพื่อนยิงตายแล้วเหรอ โอ้ย เพื่อนจะตาย เบอร์หนึ่งกำลังจะร่วง แต่เอาตรงนี้ก่อนนะครับ เรียบร้อยหมดตี
แตกหนึ่งเต้นั่งดูยาวๆนะพวก
เพื่อนยิงหมดตีเรียบร้อยแล้ว เหลือกี่คนเนี่ย เหลือสามคน อุ้ย ต้องเข้าแล้วอย่างเงี้ย เหลือแค่สามคนเอง อยู่ไหนจ้า เว้ย ยิงกันสนั่นหวั่นไหว ขอแจมหน่อยได้ไหม อ่า อันนี้จะเข้าวง นี่แน่ เรียบร้อยหัวแตก จะเข้าวงเหรอ
โชว์ฟอร์มงี้ทีมฉันนอนมา
เหลือตัวเดียว อยู่ไหน อ่า รู้แล้ว นี่ไง ตรงไอ้วอลเนี่ย เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อื้อ เอาเด้ง ระเบิดเด้ง เรียบร้อยเพื่อนยิงตาย <laughs> ได้แชมป์ครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย